Lakoi Play สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็เป็นรีวิว ID คลิปแรกในปี 2022 นะครับ โอ้โห น่าตื่นเต้นสุดๆ เป็นตอนที่ 81 แล้วด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ ID ของคุณ gimmemorebreak นะสงสัยอยากจะพักมากขึ้นนะครับ ยาจกแห่งแต้แวดนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่า ID นี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับ ปีใหม่แล้วแต่ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ด้วยนะทุกคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับในคลิปนี้นะครับ อ่ะโอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันว่า ID นี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราปรับได้บ้างนะครับ ไปดูกันเลยนะฮะ หลักๆเนี่ยเจ้าของ ID บอกว่าอยากให้ดูเรื่อง Artifact กับว่าปั้นตัวไหนเพิ่มดีนะครับ แล้วก็จัดทีมลงอบิสให้หน่อยนะคะ โอเคได้เลยนะครับผม ฮูเต่าเวล 90 นะครับผมดราก้อนเบนขัด 1 artifact ชิเมนาวะบวก20 หมดเลยนะโอ้ปลดดาว1ด้วย อันนี้อวยฮูเต่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า talent ยังไม่เต็มนะ crit rate 49.7 crit damage 147 เอาจริงก็ crit rate แอบน้อยไปนิดนึงถ้าเทียบกับ crit damage นะ แต่ก็เป็นเรื่องปกติเลยนะ เป็นเรื่องปกติมากๆของฮูเต่าแล้ว ถ้าอย่างถ้วยไม่มี crit rate อย่างเงี้ย มันก็จะดูน้อยๆแบบนี้แหละ นาฬิกาก็ไม่มีเห็นปะ แต่ว่านาฬิกาเนี่ยไม่มี crit rate สักอันเลย แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะแนะนำให้ไปปั้นใหม่นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าฮูเต่าตัวนี้ผ่านแล้วนะครับ อาจจะเหลือแค่อัพ talent อีกสักหน่อยอะคือผมว่า 875 มันน้อยไป ผมว่าสามารถเป็น 998 ได้เลย หรือเป็น 10 19 ได้เลยนะ หรือ 10 99 ก็ได้อะ คือถ้าอวยฮูเต่าสุดอย่างเงี้ยผมว่าไอ้ normal attack เนี่ย ใส่มงกุฎได้เลยนะ ใส่มงกุฎได้เลย อาเบโดเวล 70 นะครับ ดาบประจำตัวเวล 90 ขัด 5 artifact นี่คือโอ้โหตรงเซต 4 ชิ้นบวก 20 หมดเลยว่ะ talent 177 crit rate crit damage โอเคเลยนะ ผ่านเลยนะ ผ่านแบบนี้ก็ไม่ต้องดูอะไรมากแล้วมั้ง น่าจะตรงทุกอย่างนะ โอ้ดูดีมากเลยอาเบโดดูดีมากเลยครับ มีถ้วยตรงเซตบวก damage หินด้วยอ่ะ ไม่ธรรมดา ชงหยุนเหรอ โอ้แต่ artifact ไม่ได้อัพนะโอเคเข้าใจได้ ถ้าปั้นชงหยุนก็จะรู้สึกหลอนๆนิดหน่อยโฟเนสแลนด์นะครับ อยู่ที่โทมานะครับผม Emblem Energy Recharge บวก 20% ก็ C เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน โทมะ C0 นะครับ คือโทมัส C0 เนี่ยผมว่าเทียบกับเบนเน็ตอย่างเงี้ยเบนเน็ตดีกว่าอีก ถ้าเกิดเล่นเล่นกับฮูเต๋าอะนะ เราจะได้ไม่ต้องเปลืองแบบไม่ต้องเปลือง artifact มาอัพโทมัสด้วยเพราะว่าโทมัสนอกจากเล่นกับฮูเต๋าเนี่ยก็เล่นกับใครไม่ค่อยได้แล้วนะ เดี๋ยวขอดูให้ครบ ID ก่อนแล้วกันว่าโทมัสมัน combo กับใครได้อีกหรือเปล่า ไรเดนนะครับถือ The Cash ขัด 5 เป็นเซต Emblem 4 เป็น C0 นะฮะ crit rate 40 crit damage 183อันนี้ crit damage ล้นแฮะ Energy Recharge ก็แอบเยอะนะครับสำหรับหอก The Cat นะ ผมคิดว่าสามารถเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็ Energy Recharge เนี่ยแบบ 200 นิดๆก็พอแล้วสำหรับหอกอันนี้นะครับ มี Attack เปอร์เซ็นต์2อัน โหอันนี้น่าสนใจมากเลยอะผมดึง xiangling มาได้ไหม แล้วค่อยไปปรับ xiangling แล้วกันนะ โอ้ถ้วยนี่โคตรดีอะผมว่าน่าจะดูสวยขึ้น โอ้สวยขึ้น หมายถึง Attack เยอะขึ้นนะแต่ต้องเปลี่ยนหมวกอีกอะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นหมวก crit damage มีหมวก crit rate สวยๆไหม ว้าว อันนี้สวยเนี่ย อันเดี๋ยวไปดู Xingqiu ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวยืม Xingqiu มา Xingqiu เวล 80 ถือดาบ Sacrificial ขัด 1 สวยงามนะครับ เซต Emblem 4 สวยงาม C2 stat crit rate 62 crit damage 117โอ้โห stat สวยงามมาก stat สวยงามกว่าไรเดนอีก สวยงามจนไม่อยากจะดึงชิ้นไหนมาเลยนะโอ้โหนาฬิกาก็ดีเวอร์นะครับ หมวกก็ดีเวอร์นะครับ ผมว่าดีแล้วนะ เพราะว่า Xingqiu ID นี้เนี่ยมันเล่นกับฮูเต่าได้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่ Xingqiu เทพขนาดนี้เนี่ย มันทำให้ตี้ฮูเต่าเก่งขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ดึงมาแล้วกันนะ ผมจะลองพยายามไปหาจากตัวอื่นเอานะครับ เบนเน็ตใส่เซตถูกแล้วนะครับโหเบนเน็ตมีดาบ 5 ดาวด้วยพูดเป็นเล่น โอเค ก็ไม่มีดาบอื่นใช้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ดาบนี้แหละนะ <laughs> ดีที่สุดแล้วที่มีนะ แต่ผมคิดว่าต้องเป็นนาฬิกา Energy Recharge นะ โอ้โห เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดครับ ได้เบนเน็ตผ่าน xiangling ถือหอก โอ้ย ไม่ค่อยเห็นไอดีไหนที่ปั้นหอกนี้นะ แต่ว่าไอดีนี้ถือว่าดีมากนะ เพราะว่า Wave Breakers Fin เนี่ย ทำให้ burst เราแรงขึ้นอีกนะ เจ๋งเลยอะเจ๋งเลยอะเพราะว่าไอดีนี้มันไม่มีหอกอื่นใช้แล้วอะ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ xiangling ใช้ Favonius Lance ได้นะครับ ถ้าอยากจะ burst บ่อยๆอะ แต่ xiangling ไอดีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเล่นกับไรเดนด้วยหนึ่งแล้วก็เล่นกับเบนเน็ตด้วย อาจจะต้องมีทั้งไรเดนเบนเน็ตนะ Energy Recharge ก็เท่าไหร่อะ200แล้วนะ ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะ เอ๊ะทำไม Energy Recharge เยอะจัง อ๋อ ผมเปลี่ยนนาฬิกามาแล้วนี่หว่า ผมว่าโอเคนะ ผมว่าก่อนเปลี่ยนนาฬิกามันน่าจะประมาณ 160 อ่ะ ผมว่า Energy Recharge 200 กว่า xiangling โอเคนะ แล้วก็ให้ไรเดนเนี่ยปาดแรงขึ้นแทน เพราะ xiangling เนี่ยมันมีหอกเนี่ยที่มันบวก Attack อยู่แล้ว แล้วก็บวกไอตัว damage อยู่แล้วด้วยนะครับ เพราะฉันจะได้ควงหอกได้บ่อยๆเอ้ยแต่เป็นตัว Attack แฮะ โอ้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นถ้วย damage ไฟจะดีมากนะครับ จะแบบจะดีมากเลยนะ แต่เข้าใจว่าเซตอาจจะเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนขนนกด้วย โอ้แต่ขนนกดีๆก็มีนี่ทำไมถึงใช้ขนนกเซตชิเมนาวะ อ่ะผมสลับให้นะ เพราะว่า Energy Recharge เราเยอะแล้วไม่ต้องการ Energy Recharge มากกว่านี้เท่าไหร่ละ เราขอ crit rate Attack เปอร์เซ็นต์แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ถ้วยเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนได้ ถ้วยเราเปลี่ยนเป็นถ้วยไฟอันนี้ อ่ะ xiangling ไหนดูใหม่ 34 124อาจจะเห็นว่า crit rate มันยังดูน้อยไปเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนหมวก เอ้ยเราได้เปลี่ยนหมวกไปวะอ๋อเราไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่า xiangling ใส่ crit damage มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อ๋อแต่มีอันนี้อยู่ เดี๋ยวนะผมขอดูหมวก crit rate ว้าว มีหมวก crit rate บวก0อยู่2อัน บวก10อยู่1อัน ไอดีนี้มีของสำรองเต็มเลยไอ้หุยบวก0 3อัน อย่างคุ้มอ่ะหุยหมวก crit rate เซต emblem นี่บอกเลยว่าโคตรดีนะ แบบไม่รู้จะอวยว่าดียังไงแล้วอ่ะ โอ้โห สุดจริงอ่ะ ไม่ธรรมดา ผมกำลังดูว่าผมจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะ คือผมอยากให้ไรเดนลองใส่อันเนี้ยเดี๋ยวนะ ขอลองนะ โอ้ย สวยนะเนี่ย แต่ว่า The Cash มันจะบวกอีก 12%ใช่ไหม อัน crit damage อันไหนบวก crit rate เยอะๆป่ะวะ คือ The Cat อ่ะมันจะบวก crit rate อีก 12% เพราะฉะนั้นไรเดนตอนนี้มันจะเป็น 50 170 แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นหมวกของอาเบโดเมื่อกี้ ผมต้องแย่งหมวก Xingqiu มาแล้ววะ อู้สวยมากเลยเป็นเท่าไหร่ 76 120 ผมว่าไรเดนเนี่ยตอนเนี้ยโอเคเลยผมชอบไรเดนตอนเนี้ยที่สุดเลย ส่วน Xingqiu เนี่ยสามารถไปใช้หมวกอาเบโดได้ น่าจะสวยใกล้ๆเดิมเพราะ attack ก็บวกเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่แล้ว เนี่ยเห็นปะ Xingqiu ไม่ได้ต่างกันเยอะนะ Xingqiu ไม่ได้ต่างกันเยอะแต่ไรเดนดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วทีนี้ถามว่าอาเบโดใช้อะไรดีอาเบโดเนี่ยไปใช้หมวกเซตอื่นได้เลยนะ อย่างเช่นแย่งหยันเฟยมาเนี่ย ก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ หยันเฟยเนี่ยก็ไม่ต้องใช้หมวกอันนั้นก็ได้นะ เพราะหยันเฟย artifact ไม่ได้ full อยู่แล้วนะครับ ก็เลยดึงมาได้เลยนะครับ ไอเนี่ย Gladiator เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย ถ้าเกิดมีหมวก crit rate เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเซตไหนก็ตามกรุณาเก็บไว้นะเนี่ยมันโยกได้ตลอดนะแบบนี้นะ ถ้าเรามีถ้วยตรงธาตุนะ ก็จะใส่หมวก crit rate นอกเซตได้นะครับ ไรเดนผมชอบแล้ว Xingqiu ผมชอบแล้ว ทีนี้มาดูกันที่ xiangling เพิ่มอีกเล็กน้อย ผมเอาอันนี้ให้ xiangling ดูนะ แล้วก็ ขนนก crit rate 10โอเคแล้ว ดอกไม้ผมเปลี่ยน Energy Recharge ออก ที่ผมเปลี่ยน Energy Recharge ออกเพราะว่าเราเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Energy ด้วยนะทำให้ตอนนี้ Energy เพียงพอแล้ว แล้วพอผมเปลี่ยน Artifact ชิ้นอื่นอะสังเกตว่า Energy Recharge drop ลงเพราะว่าอันที่ได้จากออฟรอมันหายไป กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย Energy Recharge เนี่ยดูไม่ล้นเลยสักนิดเดียวนะจาก 200 กว่าเนี่ยหล่นมาเหลือ 180 นะครับ แต่ว่าเราได้ crit rate กับ crit damage เพิ่มมาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีแล้วนะคือ 41 124 นะครับ ผมชอบตอนนี้นะ ผมชอบตอนนี้มากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละที่ผมคิดว่านะ อย่าลืมนะคอนเซปต์ของเราถ้าไม่ชอบไปเปลี่ยนกลับได้นะ แต่ผมจะเปลี่ยนมาเป็นแบบที่คนรีวิวชอบ <laughs> จะเปลี่ยนมาเป็นแบบที่คนรีวิวชอบก่อนนะระหว่างรีวิวนะ แต่อย่างน้อยส่ง ID มาให้เรารีวิวเนี่ยก็ถือว่าไว้วางใจกันระดับหนึ่งใช่ไหม <laughs> ซูโครสนี่โอเคนะซูโครสเวล80เวลเยอะเลยนะ สมุดประจำตัวก็ถูกต้องแล้วนะ แล้วก็เซตก็ถูกต้องแล้วนะ ดูต่อดิโอนาเวล70 Sacrificial Bow ขัด2 Artifact ยังไม่มีเลยนะ มีนาฬิกาบวก Attack จัดเต็มเหมือนหลงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้นะ จริงนาฬิกาเนี่ยควรจะไปอยู่กับคนอื่นมากเลย อย่างเช่นโอ้แต่ xiangling ผมว่า Energy Recharge โอเคละ เพราะว่าเราไม่ได้ถือเฟอร์เนียด้วยไง คืออย่าง xiangling เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนนะ ถ้าเราเปลี่ยนหอกจากหอกอันเนี้ยเป็นหอกอันเนี้ย ก็แนะนำให้เปลี่ยนนาฬิกาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะได้ balance กัน แต่ผมว่า xiangling ตอนนี้ balance แล้ว เพราะฉะนั้น artifact เหลือนะครับ อันเนี้ย ชิ้นเนี่ยเหลือนะ Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยไปใส่คนอื่นได้นะ ส่วนดิโอนาเนี่ย การปั้นที่แนะนำของผมคือ ผมแนะนำให้ยัด HP ไปเลยนะ อะไรก็ตามที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์น่ะ อ๋อดิโอใช่ใช่ใช่ดิโอนาสลับ artifact กับโทมะอยู่ โอเค เจ้าของ ID บอกมาแล้วว่า สลับ artifact กับโทมะอยู่ โอเคเดี๋ยวมาดูที่โทมะสิ อ๋อ นี่ไงถ้วย HP ดีดีดีมากๆ นาฬิกา HP โอเค ไม่มีปัญหาใส่ HP ทั้งตัวถูกต้องแล้วนะ ดูต่อนะ หยันเฟยไม่ได้ปั้น เคอชิงหนิงกวงไม่ค่อยได้ปั้นละ เจ้าของ ID บอกว่ามีแผนที่จะกดปู่จง เพราะว่าไม่มีตัวน้ำที่ซับการยูได้ แปลว่ามีแผนจะเปิดการยูถูกไหมเพราะว่าผมยังไม่เห็นการยูในนี้นะ คือเจ้าของ ID นี้เนี่ยจะเปิดทั้งการยูทั้งปู่จงเลย ซึ่งไม่เร็วนะ ไม่เร็วนะ แต่ ID นี้เนี่ยไม่มีตัวน้ำใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดการยูมาเนี่ยอาจจะต้องไปเล่นสายยิงละลายกับ xiangling แทน ก็จะได้2ตี้เป็นตี้การยู xiangling ตี้หนึ่งแล้วก็ตี้ฮูเต๋าอีกตี้หนึ่ง ก็อ่ะลองมาจัดตี้กันนะครับ คือเท่าที่ดูตัวละครเนี่ยถ้าเอาแบบปัจจุบันก่อนนะ ปัจจุบันก่อน ก็คือ1ตี้เนี่ยจะเป็นตี้ฮูเต๋าแน่นอนนะครับ ก็คือฮูเต๋าคู่ซิงชิว แล้วก็ น่าจะเป็นซูโคสกับโทมะประมาณเนี้ย feel เนี้ยเล่นได้ฮูเต๋า Xingqiu ซูโคสโทมะ เล่นได้ แล้วก็อีกตี้หนึ่งเป็นไรเดน xiangling Xingqiu เบนเน็ตใช่ไหมแต่ว่าสังเกตว่าตรงเนี้ยมันแย่ง Xingqiu กันอยู่นะ ซึ่งปกติมาก Xingqiu จะเป็นตัวละครที่ถูกแย่งอยู่แล้ว แล้วก็ตี้เนี้ยตัวที่มาแทน Xingqiu ได้ก็คือพวกตัวลม อย่างเช่นคาซึฮะ หรือไออะไรอะ ซูโครสอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตี้นี้ก็ใช้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะอาจจะเปลี่ยนซูโครสตี้เนี่ยเป็นอัลเบโดแทน
課外活動かな。
แต่ถ้างั้นโทมะก็ดูไร้ซึ่งจุดประสงค์แห่งการดำรงชีวิต ก็เปลี่ยนเป็นเดีโอนาแทนนะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ดูดีเหมือนกันคือ ถ้าเราไม่มีตัวลม เราก็ไม่ต้องใช้โทมะก็ได้ใช่ไหม แล้วเราก็เอาซูโครสมายัดตรงนี้แทน อ่ะอะไรอย่างเงี้ย เพราะซูโครสมันลงได้หมด ประมาณนี้ หรือแบบไหนอีกดี ผมว่าโอเคแล้วนะ ผมว่าถ้าอาเบโดตรงนี้มันแปลกๆอะถามว่าได้ไหมได้นะ
一緒に探索しよう。
อย่างเงี้ ยได้นะ แล้วก็เอาซูโครสมากลับมาอยู่ตรงนี้แทน แล้วก็เป็นโทมะอย่างเงี้ย
私頑張る。
よし、
แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
家のことは後にしよう。
แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ แต่อาเบโดเนี่ยผมไม่ค่อยชอบอาเบโดอยู่กับเบนเน็ตเพราะว่าเบนเน็ตไม่ได้ช่วยอะไรกับอาเบโดเลยสองตัวเนี้ยมันดูขัดกันอะ ผมก็เลยชอบเอาตัวอื่นมามากกว่านะครับ
力になれるように。
คือเหมือนอาเบโดเนี่ยมันเหมาะที่จะอยู่ตี้ที่เป็นดีโอนาหรือเป็นตัวอื่นอะที่ไม่ใช่เบนเน็ตอะสำหรับผมนะ มันจะได้ใช้ความสามารถได้เต็มที่นะแบบไม่ต้องมี buff จากเบนเน็ตก็ได้เนี่ยผมว่าดีโอนาเนี่ยเหมาะ
完全懲悪。
อ่ะประมาณนี้
仁義を。
อันนี้ก็คือแนวทางคร่าวๆในการจัดตี้ก่อนได้กันยูกับจงหลีนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดได้กันยูกับจงหลีมาแล้วเนี่ย แนวทางก็จะสามารถเปลี่ยนไปก็คือ ไรเดนเนี่ยจะยังไม่ได้ Xingqiu แน่ๆ เพราะว่าผมว่า Xingqiu ไอดีนี้เนี่ยอาจจะต้องผูกไปกับฮูเต๋าเลย หรือถ้าเอา Xingqiu มาเล่นกับไรเดนเนี่ย
雨だれ石をもうがつ。
ก็ไม่ต้องเล่นฮูเต๋าอะไรแบบนี้นะแต่ผมคิดว่าเล่นฮูเต๋าน่าจะง่ายกว่าในการจัดตี้เพราะไม่งั้นไรเดนมันจะดึง xiangling ไปด้วย และ ID นี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีทีมอื่นให้ไรเดนแล้วก็มีแต่ทีมนี้แหละนะครับ หลังได้การยูเนี่ยก็จะเป็นการยู
さっさと片付けるわよ。
xiangling จงหลี
必ずあなたをお守りします。
แล้วก็เบนเน็ตอ่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้จินตนาการสักเล็กน้อย การยู xiangling จงหลีเบนเน็ตกับอีกตี้หนึ่งเป็นตี้เดิมตี้เนี่ย ก็จะไม่ทับตัวกันไม่ทับลายกันนะครับ หรือ เป็นตี้ฮูเต๋าจัดเต็มไปเลย
はい、お望みのままに。
ฮูเต๋า Xingqiu จงหลีเบโด แล้วก็เป็นการยู xiangling แล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้เป็นดิโอนาแล้วก็เบนเน็ตอันนี้ก็ดู
狩り開始。
work มากๆเหมือนกันเพราะดิโอนาเนี่ยก็เปิดโล่ให้การยูได้อาจจะต้องดูแลโล่มากกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าดิโอนาก็แค่สลับออกมาเปิดอีกรอบนึงก็ได้เพราะมี Sacrificial Bow แล้วก็ดิโอนาคู่กับเบนเน็ตอันนี้ยกเว้นให้เพราะว่าการยูมันแรงอะไรเงี้ย แล้วมี xiangling เติม damage อยู่แล้วแล้วก็คอยแปะไฟให้2ตี้เนี่ยก็ตัวไม่ซ้ำกันเช่นกันนะอันนี้เป็นตี้ในอนาคตนะ เป็นตี้ในอนาคตที่สามารถปั้นได้นะครับผม เพราะฉะนั้นดูตามแบบนี้ถามว่าตัวไหนที่ สามารถอัพเพิ่มได้ ฮูเต่าเนี่ยอย่างที่บอกไปอัพ talent เพิ่มได้นะครับ Xingqiu ผมคิดว่าโอเคละ Xingqiu แบบโอเคมากๆอาจจะอัพ talent ของ burst เพิ่มนะอัพ talent ตัว Q เพิ่ม อาเบโดเนี่ยสามารถทำให้เป็น80ได้เลยเพราะถ้าในอนาคตมีจงหลีด้วยเนี่ยอาเบโดมันก็จะเข้าคู่ได้นะเพราะฉะนั้นอัพเวลเพิ่มได้อัพ talent เพิ่มได้เช่นกัน artifact ดีแล้วนะครับ จงหลีอันนี้ในอนาคตนะอาจจะเก็บทรัพยากรรอปั้นได้การยูนี่ก็ตัวในอนาคตเหมือนกัน xiangling เบน ดิโอน่าก็ดูจะเต็มๆแล้วเนาะใช่ไหม ก็เต็มหมดแล้วนะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนะ เป็นห่วงแค่ตัวใหม่แล้วกัน <laughs> คือถ้าได้2ตัวนั้นมาเนี่ยมันจะดูลงตัวมากเลย แล้วไรเดนก็อาจจะตกงานนะ <laughs> ถามว่าทำไมไรเดนตกงานเพราะไรเดน C0 เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบกทีมได้เท่าฮูเต๋า C1 อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะ ถ้าเกิดมันแย่ง support กันนะผมคิดว่าไรเดน C0 กับฮูเต๋ากับการยูอ่ะคือฮูเต๋ากับการยูเนี่ย damage มันแบบมันขึ้นไปอีกเวลหนึ่งมันแอบ broken นิดนึงอ่ะถ้าเป็นไรเดน C2 อ่ะอาจจะสูสีแต่ถ้า C0 อาจจะไม่ไหว นะครับ แล้วก็มาดูอาวุธกันหน่อย ถ้าสมมุตินะสมมุติว่าได้ตัวที่บอกมาแล้วจัดทีมแบบที่บอกแล้วก็ไม่ได้ใช้ไรเดนน่ะผมก็แนะนำให้เปลี่ยนหอกเลยนะคือสลับหอกไรเดนกับ xiangling เอา The Cat ให้ xiangling ไปใช้ได้เลยนะ xiangling เนี่ยอัตราส่วนเราอยู่ที่40 100กว่าพอดีถ้าได้ The Cat สลับไปเนี่ยมันจะสวยกว่าเดิมอีกนะ เพราะฉะนั้นทำได้นะแล้วก็ ถ้าได้การยูมาเนี่ยก็จับใส่ธนู craft ไปเลยนะ prototype นะมีไหมมีแปลนไหม นี่มีแปลนธนูอยู่ก็ craft ธนูได้นะ จับใส่ prototype ไปเลยแล้วก็ส่วนจงหลีเนี่ยก็อย่าลืมเตรียมหอก3ดาวไว้ให้หน่อยแต่ว่าโอ้โหหอกนี้อ๋อแต่ไม่เป็นไรหอกนี้ขัด1ก็ไม่ได้ต่างกัน จงหลีไอดีเนี้ยใส่เฟลเนียสก็ได้ใส่หอก3ดาวก็ได้นะครับ ก็จงหลีเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบปั้นไปยังไงก็ได้อะค่อนข้างอิสระนะ คือบางคนเนี่ยก็เล่นสายอุกกาบาตแรงๆ ก็จะเป็นเล่นแบบเซตที่มันบวก burst บวก damage หินอะไรเงี้ย แต่ผมเองเนี่ยชอบโล่อย่างเดียว ผมก็ไปสาย HP หมดเลยอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ค่อนข้างอิสระนะ โอเค และนี่ก็คือการรีวิว ID นี้นะของคุณ gimmemorebreak นะดูรวมๆเนี่ยตัวละครที่มีอยู่เนี่ยค่อนข้างเต็มและดีแล้วนะ artifact ก็ฟาร์มมาดีแล้วนะ น่าจะเคลียร์ Abyss ชั้น 12 ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดาวเต็มอาจจะได้แบบ 3 ดาว 6 ดาวอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเคลียร์ได้นะ แต่ถ้าเกิดจะดาวเต็มเนี่ยอาจจะยังไม่พอเพราะมันต้องอัดไปสุดกว่านี้อีก เพราะว่าด้วยอาวุธที่เราไม่ได้มีอาวุธ 5 ดาวเนี่ย อาวุธ 4 ดาวอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันต้องไปสุดมากๆนะ แบบปาร์ตี้มันต้องเป็นแบบตี้ meta แบบแล้วต้องแบบ co กันดีสุดๆ ถึงจะผ่าน Abyss 12 9เต็มดาวได้อะในรอบเนี้ยนะ แล้วผมก็คาดเดาว่ารอบหน้ามันก็อาจจะยากขึ้นกว่านี้อีก ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ก็ตามเนี่ยถ้าได้ตัวใหม่มาอย่างที่แผนของเจ้าของไอดีคือการอยู่กับจงหลีเนี่ยโอ้โหจะแบบเติมเต็มได้ดีสุดๆ และก็มีโอกาสได้ Abyss ดาวเต็มมากขึ้นอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์หรือได้ความบันเทิงกันไปนะครับ ทั้งเจ้าของไอดีแล้วก็ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายวู้